การโอ้อวดและความพยายามแข่งขันเพื่อให้คนยอมรับ กลับมีบางคนที่ไม่พูดมาก ไม่โชว์อะไร แต่กลับเป็นที่จดจำ โดดเด่น และมีคนเคารพอย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือพลังของความไม่อวดที่ลึกซึ้งทางจิตวิทยา 1. ไม่ต้องแสดง เพราะรู้ว่าเรามี คนที่ไม่อวดคือคนที่รู้คุณค่าของตัวเองดีพอแล้ว พวกเขาไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่น เพราะเขาไม่ได้วัดค่าตัวเองด้วยสายตาผู้อื่น ความเงียบของเขากลับเป็นเสียงที่ชัดเจนที่สุด การแสดงตัวตนอย่างรุนแรง การโพสต์ชีวิตให้เห็นทุกด้าน คนที่นิ่งกลับกลายเป็นคนที่น่าค้นหา และมีพลังบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ เขาไม่จำเป็นต้องแสดง เพราะเขารู้ว่าเขามี และความนิ่งแบบนี้คือจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดของคนที่มีเสน่ห์ในแบบเงียบแต่ลึก ความนิ่งคือการรู้จักคุณค่าตัวเอง โดยไม่ต้องร้องขอให้ใครมองเห็น คนที่นิ่งได้อย่างมั่นคง มักเป็นคนที่มั่นใจอย่างลึกซึ้งว่า ตัวตนของเขามีคุณค่าอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง ไม่ต้องโชว์ความสำเร็จ เพราะแค่การอยู่ตรงนั้น คนก็รู้สึกได้ จิตวิทยาเรียกว่า inner security หรือความมั่นคงภายใน ซึ่งเป็นพลังเงียบที่ส่งผลต่อการรับรู้ของผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง เขาเข้าใจว่าเสียงเงียบบางครั้งก็พูดได้ชัดกว่าคำพูด ความนิ่งของเขาไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการสื่อสารผ่านภาษากาย การมองตา น้ำเสียง และการวางจังหวะ ทั้งหมดนี้ส่งสารว่าฉันไม่จำเป็นต้องเร่ง เพราะฉันไม่กลัวจะถูกมองข้าม เขาไม่รีบอธิบายตัวเอง เพราะคนที่เข้าใจจริงจะสังเกตเอง คนที่มีพลังนิ่งรู้ว่าการพยายามอธิบายหรือชี้แจงตัวตนอย่างมากเกินไป กลับลดค่าของตัวเองในบางครั้ง เขาเลือกจะให้เวลาและการกระทำเป็นคำตอบ เขามั่นคงพอที่จะให้คนอื่นเปล่งแสง โดยไม่กลัวว่าแสงตัวเองจะดับ จิตวิทยาของคนที่นิ่งแต่ดึงดูดใจ มักมีพื้นฐานจากอัตตาที่นิ่ง ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องแย่งซีน ไม่รู้สึกด้อยเมื่อใครโดดเด่น นั่นทำให้เขาเป็นที่รักและน่าเคารพในวงกว้างโดยไม่ต้องพยายาม ความนิ่งของเขาคือพลัง เพราะทำให้คนอื่นต้องหยุดฟังโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่หลายคนเร่งพูดเร่งโชว์ คนที่นิ่งกลับทำให้คนอยากเงียบลงเพื่อฟังเขา ความนิ่งแบบนี้มีพลังแฝงสูง เพราะมันไม่เร่งเร้า แต่นำสายตาและความสนใจของคนอื่น มาหยุดอยู่กับเขาอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นไม่ต้องแสดง เพราะรู้ว่าเรามี คือเสน่ห์ของคนที่มั่นคงจากภายใน เขาไม่พูดมาก แต่มีอะไรให้คนฟัง ไม่โชว์มาก แต่มีอะไรให้คนมอง ไม่อธิบายมาก แต่มีอะไรให้คนเข้าใจเองในที่สุด นี่คือจิตวิทยาของความนิ่งที่ดึงดูดใจคนได้มากกว่าการพยายามแสดงออก เพราะเมื่อคุณนิ่งเป็น คนทั้งห้องก็อยากฟังคุณโดยไม่รู้ตัว 2. ยิ่งไม่ต้องเทียบกับใคร ยิ่งมีพลังในตัวเอง การไม่อวดคือสัญญาณว่าเขาไม่ต้องการแข่งขันทางภาพลักษณ์ เขาเลือกแข่งขันกับตัวเองไม่ใช่กับคนอื่น สิ่งนี้ทำให้เขามั่นคง สงบ และน่าเกรงขามในแบบที่ไม่ต้องใช้พลังเยอะ คนบางคนกลับเลือกที่จะนิ่ง ไม่เร่ง ไม่แข่ง ไม่เปรียบเทียบ แต่กลับมีพลังเงียบที่น่าค้นหา และยิ่งทำให้คนอยากเข้าใกล้ เพราะความนิ่งแบบนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือพลังจากการรู้คุณค่าตัวเอง โดยไม่ต้องเทียบกับใคร เมื่อไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เราจะได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง คนส่วนใหญ่เสียพลังไปกับการมองคนอื่น แล้วเอามาตัดสินคุณค่าของตัวเอง แต่คนที่นิ่งอย่างมั่นคงจะมีจิตใจสงบ เพราะเขาไม่ได้สนใจว่าตัวเองเหนือหรือด้อยกว่าใคร เขาแค่สนใจว่าวันนี้ฉันได้เป็นตัวเองมากขึ้นหรือยัง ความนิ่งของเขาคือการไม่ต้องวิ่งแข่ง แต่กลับชนะใจคนแบบไม่ตั้งใจ คนที่ไม่ต้องเปรียบเทียบมักมีแววตาที่สงบ ท่าทีที่นุ่ม และพลังที่เป็นธรรมชาติ ความมั่นใจแบบนี้ไม่เร่ง ไม่รุนแรง แต่กลับทำให้คนรอบข้างไว้วางใจ เพราะเขาดูมั่นคง ไม่หวั่นไหวตามใคร การไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร คืออิสระทางอารมณ์ขั้นสูงสุด เมื่อไม่ต้องวิ่งแข่งก็ไม่เหนื่อย เมื่อไม่ต้องอวดก็ไม่เครียด จิตวิทยาเรียกว่า self determined identity คนที่นิ่งได้เพราะรู้ว่าคุณค่าของฉันไม่ได้มาจากการชนะใคร แต่มาจากการยอมรับตัวเองได้จริง ยิ่งไม่ต้องเอาชนะ ยิ่งดูมีอำนาจเงียบในตัวเอง คนที่มีพลังจริงจะไม่รู้สึกว่าต้องแสดงทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะเขารู้ว่าแค่การอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทีมั่นคง คนอื่นก็รับรู้ได้ถึงแรงดึงดูด โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ไม่เปรียบเทียบจึงไม่ต้องแข่งขัน ไม่แข่งขัน จึงมีพื้นที่ให้คนอื่นสบายใจ คนแบบนี้อยู่ใกล้แล้วไม่อึดอัด เพราะเขาไม่ทำให้เรารู้สึกต่ำหรือด้อย เขาสร้างพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกเป็นตัวเองได้เต็มที่ และนั่นแหละครับ คือพลังของผู้นำที่แท้จริง ดังนั้นยิ่งไม่ต้องเทียบกับใคร ยิ่งมีพลังในตัวเอง ความนิ่งที่แท้ไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการหยุดเอาตัวเองไปเทียบกับใคร แล้วหันกลับมาเติมพลังให้ตัวเองด้วยความเข้าใจและการยอมรับ และเมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ความนิ่งของคุณจะกลายเป็นพลังที่ใครก็สัมผัสได้
3. ดึงดูดเพราะเป็นธรรมชาติไม่เสแสร้ง ในยุคที่ใครๆก็พยายามเป็นคนที่ไม่พยายามกลับโดดเด่น เพราะเขาเป็นธรรมชาติ เป็นของจริง ไม่แต่งแต้มเพื่อเรียกความสนใจ และจิตวิทยาบอกว่า ความจริงใจคือแรงดึงดูดที่ดีที่สุด คนที่นิ่งและเป็นธรรมชาติกลับโดดเด่นกว่าที่คิด เพราะเขาไม่เสแสร้ง ไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกมองว่า ดีพอหรือน่าประทับใจ เสน่ห์ของเขาไม่ได้มาจากความพยายาม แต่มาจากความจริงใจที่ส่งผ่านออกมาโดยไม่ต้องพูดมาก ความเป็นธรรมชาติคือพลังดึงดูดที่แท้จริง เราอาจไม่จำได้ว่า ใครแต่งตัวดีที่สุด หรือพูดเก่งที่สุด แต่เราจะจำได้ว่า ใครอยู่แล้วสบายใจ และนั่นแหละคือพลังของคนที่นิ่ง เรียบง่ายและจริงใจ เพราะเขาไม่เล่นบท เขาเป็นตัวเองแบบไม่ขัดแย้ง จิตวิทยาชี้ว่า authenticity หรือความเป็นตัวของตัวเอง คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไว้วางใจและรู้สึกดีกับเราโดยไม่รู้ตัว ไม่เสแสร้งเท่ากับไม่สร้างความตึงเครียดในบรรยากาศ คนที่พยายามแสดงตลอดเวลามักทำให้คนรอบข้าง รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติไปด้วย แต่คนที่นิ่งเพราะเป็นแบบนั้นจริง ๆ กลับสร้างพลังเงียบที่ทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าไม่ต้องแข่งกัน ไม่ต้องประดิษฐ์คำ เขาไม่ต้องแต่งแต้มบุคลิก เพราะตัวตนของเขาก็ชัดอยู่แล้ว เขาไม่ต้องพยายามพูดให้ดูฉลาด ไม่ต้องฝืนหัวเราะเพื่อเอาใจใคร ไม่ต้องยิ้มตลอดเวลาเพื่อให้ดูเป็นมิตร แต่กลับน่าดึงดูด เพราะความนิ่งที่กลมกลืนและจริงใจ ความนิ่งแบบธรรมชาติทำให้คนรู้สึกไว้ใจได้เร็ว เราอาจประทับใจคนที่ฉลาดหรือดูดี แต่เราจะไว้ใจคนที่นิ่งพอ ไม่เสแสร้งและอยู่กับเราแบบจริง ๆ สิ่งนี้คือจิตวิทยาของพลังความสบายใจที่แฝงอยู่ในความนิ่งเงียบ ยิ่งไม่ฝืนยิ่งดูมั่นคงและน่าเคารพ คนที่นิ่งแบบธรรมชาติไม่ใช่เพราะเก่งเล่นบท แต่เพราะเขารู้ว่าความสงบนั้นน่าเกรงขามกว่าเสียงดัง เขาไม่ต้องเป็นเหมือนใคร แค่เป็นตัวเองที่พอดีและมั่นคง ดังนั้นเสน่ห์ของความนิ่งที่ไม่เสแสร้ง ไม่ใช่แค่ทำให้คนชอบ แต่ทำให้คนรู้สึกได้ว่า นี่คือคนที่เราคุยด้วยและปลอดภัย ไม่ต้องระวังตัว และนั่นแหละ คือพลังที่ดึงดูดคนแบบไม่ต้องพยายาม 4. คนที่นิ่งมักเข้าใจลึกกว่า คนที่ไม่พูดถึงความสำเร็จของตัวเองบ่อยๆ คือคนที่ใช้เวลาทำมากกว่าพูด เขามักมีประสบการณ์ ความรู้ หรือมุมมองที่ลึก จนไม่รู้สึกจำเป็นต้องบอกให้ใครฟัง และเมื่อเขาเลือกจะพูด สิ่งที่พูดจึงทรงพลังโดยอัตโนมัติ คนที่นิ่งไม่ได้หมายความว่าไม่สนใจหรือไม่รับรู้ แต่เป็นคนที่ใช้เวลาสังเกต ฟังและคิดอย่างลึกซึ้งก่อนจะตอบสนอง พลังของความนิ่งนี้ทำให้พวกเขาเข้าใจสถานการณ์และคนรอบข้างได้มากกว่าคนที่พูดมาก แต่ฟังน้อย นี่คือเหตุผลที่คนที่นิ่งมักถูกมองว่ามีเสน่ห์แบบลึกซึ้งและน่าเคารพ ความนิ่งเปิดพื้นที่ให้การรับรู้ที่ละเอียดกว่า เมื่อไม่รีบพูดหรือแสดงออกมากเกินไป คนที่นิ่งจะมีเวลาสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งน้ำเสียง ท่าทาง และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ของผู้อื่น จิตวิทยาชี้ว่า การฟังเชิงลึกหรือ deep listening เป็นทักษะที่ช่วยให้เข้าใจคนอื่นได้ลึกกว่า และคนที่นิ่งจะมีโอกาสฝึกทักษะนี้มากกว่า เขาไม่รีบตัดสิน แต่เปิดใจรับฟังหลายมุมมอง ความนิ่งช่วยให้เขาสามารถรับฟังและพิจารณาข้อมูลหลายด้านก่อนตัดสินใจ หรือแสดงความเห็น จึงมักเข้าใจสถานการณ์ได้ครบถ้วนและตอบสนองได้เหมาะสมกว่า คนที่นิ่งมีความอดทนทางอารมณ์สูง พวกเขาไม่รีบร้อนโต้ตอบหรือโกรธง่ายๆ เพราะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี จึงสามารถมองปัญหาด้วยความสงบและจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดี การนิ่งช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการสื่อสาร คนรอบข้างมักรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับคนที่นิ่ง เพราะเขาไม่กดดันหรือเร่งให้พูดเร็วเกินไป พื้นที่นี้ทำให้การสื่อสารลึกซึ้งและจริงใจขึ้น ความเข้าใจลึกซึ้งนี้ คือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพูดมากก็รับรู้ได้ เพราะคนที่นิ่งนั้นมักอ่านคนออก ไม่ใช่แค่คำพูด แต่รวมถึงความรู้สึกและความคิดที่ไม่ได้พูดออกมา พลังนี้ทำให้เขามีเสน่ห์แบบลึกซึ้งที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ ดังนั้น คนที่นิ่งมักเข้าใจลึกกว่า เพราะความนิ่งเปิดทางให้เขาได้ฟังและสังเกตอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ เสน่ห์ของเขาจึงมาจากความเข้าใจที่เหนือกว่า และความสงบที่ทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยและได้รับการยอมรับ
5. ความลึกลับคือเสน่ห์ การไม่โชว์ไม่อวด ไม่เล่าไปเสียหมด ทำให้เขากลายเป็นคนที่น่าค้นหา คนแบบนี้จะมีพื้นที่ว่างให้คนอื่นอยากเข้ามาทำความรู้จัก ความไม่ชัดเจน กลับสร้างเสน่ห์มากกว่าการอธิบายตัวเองทุกอย่าง 6. จิตวิทยาของความมั่นคงในใจ คนที่ไม่อวดมักเป็นคนที่ผ่านการขัดเกลาตัวเองจากข้างใน พวกเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ และเข้าใจว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะ ความมั่นคงของพวกเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย สงบ และเชื่อถือได้ 7. เขาให้พื้นที่กับผู้อื่นโดยไม่กลัวว่าจะถูกกลบ คนไม่อวดไม่ได้หมายถึงคนขี้อาย แต่คือคนที่ยอมถอยอย่างมั่นใจ เขาไม่แย่งเวที ไม่ต้องอยู่กลางความสนใจ เพราะเขาเชื่อว่าแสงสว่างที่แท้จริง ไม่ต้องแย่งใคร 8. ทุกการกระทำพูดแทนเขาเสมอ คนไม่อวดปล่อยให้ผลลัพธ์บอกความสามารถของเขา พวกเขาไม่พูดว่าฉันเก่ง แต่สิ่งที่เขาทำคนอื่นจะพูดแทนว่า เขาเก่งมาก
9. คนที่ยิ่งใหญ่จริงมักไม่ต้องพูดให้ใครยกย่อง จิตวิทยาบอกว่า คนที่ต้องการคำชมตลอดเวลา อาจมีความไม่มั่นคงซ่อนอยู่ลึกๆ ตรงกันข้าม คนที่ไม่ต้องการคำชม กลับน่าเคารพกว่าหลายเท่า เพราะเขาเดินบนเส้นทางของตัวเองเงียบๆ แต่มั่นคง 10. เสน่ห์ของความนิ่ง สงบ และไม่ต้องอธิบาย สุดท้าย คนที่ไม่อวดมักมีเสน่ห์จากความสบายใจ ที่เขามอบให้คนรอบข้าง เขาไม่แข่ง ไม่เหนื่อย ไม่เร่ง เขาคือพื้นที่ปลอดภัย ที่ใครๆก็อยากอยู่ด้วย สรุปให้ฟังว่าไม่ต้องอวดเพราะตัวตนมันชัดเจนอยู่แล้ว คนที่ยิ่งไม่อวด ยิ่งมีพื้นที่ให้คนอื่นมองเห็นของจริง ที่อยู่ข้างใน ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง คนที่นิ่งและแน่น คือคนที่โดดเด่นที่สุดในระยะยาว